หวัดดีครับหวัดดีครับ รายงานครับรายงานรถพ่นยาครับ จาก DT MOTOR ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประสิทธิภาพในการพ่นยาฆ่าเชื้อในอากาศ จะเป็นอย่างไรครับ รับชมกันเลยครับ นี่ครับ ผลงานภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ผลงานภูมิปัญญาชาวบ้านจาก DT MOTOR ครับ รถพ่นยาในอากาศครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกประจันบาน พร้อมออกปฏิบัติการนะครับ สร้าง อากาศที่สะอาดนะครับ ดูครับนี่ครับดูครับ ดูนะครับ ลักษณะการใช้งานจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะการใช้งานเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อากาศจะสะอาดแน่นอนครับ นี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของ DT MOTOR ครับ ที่จะเอาไปช่วย พี่น้องครับให้คลายกังวลได้ เป็นปลิดทิ้งเลยครับ เราจะพ่นกันทุกวัน เราจะวิ่งกันทุกวันครับ นี่คือรถพลังงานไฟฟ้าครับ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าครับ ที่มีเสียงนี่คือเครื่องปั่นไฟครับ เราจะพ่นยาให้ทั่วจังหวัดนะครับ ครับลองรบละอองได้ฟุ้งไปทั่วนะครับ บริเวณนี้คือ ความภูมิใจครับที่เราทำเพียง1 วันครับ เราทำสำเร็จไม่ต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศคันละเป็นล้านล้านบาทครับ แล้วเรามีอีกครับ เรามีอีก รายงานจาก DT MOTOR ครับ ขอบคุณครับ